อ่ะและสำหรับท่านผู้ชมนะฮะที่เป็นลูกค้าของธอสนะฮะก็ตอนเนี้ยธอสเขายกระดับการให้บริการด้านดิจิทัลของธนาคาร
ค่ะ ค่ะ
แอปพลิเคชันนี้ครับท่านผู้ชมฮะ GHB All Gen ซึ่งเขาปรับโฉมแล้วก็พัฒนาสุดยอดเทคโนโลยีนะฮะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์และความต้องการของลูกค้าทุก gen เลย แอปเดียวครบจบทุกเรื่องเขาเพิ่มมาสามฟังก์ชัน การให้บริการนะครับฟังก์ชันที่หนึ่งเนี่ยขอสินเชื่อผ่านแอปได้ด้วยนะคุณโอนะ
ค่ะ
ยื่นเอกสารง่ายรู้ผลไวสะดวกรวดเร็วลูกค้าก็สามารถติดตามผลการยื่นขอสินเชื่อได้ด้วยตัวเองนะฮะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยโอ้เดี๋ยวนี้ขอสินเชื่อนี่ผ่านแอปได้ด้วยนะ
ค่ะ
ฟังก์ชันที่สองนะฮะเปิดบัญชีเงินฝากประจำดิจิตอล ออมเงินง่ายที่สำคัญนี่น่าสนใจตรงนี้ผลตอบแทนสูงโดยที่ท่านเนี่ยไม่ต้องเดินทางไปเปิดบัญชีที่ธนาคารเลย
ค่ะ
นะฮะอันนี้ฟังก์ชันที่สองผ่านแอปนะฮะ GHB All Gen นะและฟังก์ชันที่สามเนี่ยคือฝากโอนเงินฝากออมทรัพย์พิเศษและซูเปอร์ออมทรัพย์พิเศษเพิ่มความสะดวกให้กับลูกค้าฝากโอนได้ด้วยตนเองผ่านแอป GHB All Gen นะครับโดยที่ไม่ต้องไปสาขาเหมือนกันนะฮะซึ่งจากเดิมเนี่ยต้องดำเนินการผ่านทางสาขาของธนาคารเท่านั้นนี่นี่
สะดวกมาก
ใช่ใช่ GHB All Gen นะครับท่านผู้ชมฮะก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับทาง App Store ก็ได้ Google Play ก็ได้นะฮะหรือว่าจะสอบถามเพิ่มเติมก็ได้ จี เอช Bank Call Center นะครับหมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้าพัน ครับผม
ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาค่ะ